007ครับ เฮียยังไม่โอ้ยมวย007เลยยังเข้ากันเยอะๆ ในฐานะที่มึงเรียกกู007ครับครับ ไว้เวลา1 ชั่วโมงขอบใจครับตันเดิม เป็นจริงไอ้พี่นี่เป็นจริง ขนาดว่าใจขอเวลาว่าชั่วโมงหนึ่งเลย โอ้เป็นจะยังแล้วก็ไม่เรื่องเชื่อว่าเตียงจะยัง เชื่อว่าพี่จะยังโอ้ ถ้ามึงพูดแต่มันควันตั้งไว้เลยก็มึงไม่เป็นเลย ไปถึงตาได้รองกับรองกับมันเปียดต่อตัน โอ้ย เจ็บ ทนไม่ไหวแล้วต้องทนครับต้องทนไม่ใช่เพื่อครับต้องทนไปก่อน ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรกันได้นะครับไม่ใจรู้อะไรกันต่างไป ก็ไปจับบีบยังคลำก็ยังควักขึ้นเลยเพราะเจ็บเพราะรอยมือโต๊ะครับ ตัวโต๊ะไม่รู้ได้สู้กับความผมให้มันได้พูดได้เลย ในดูจริงคนยิ่งเรากว่าผ้าถ้าปั๊บนี้ กูถ้าเป็นยิ่งแล้วก็โตเติด คำว่าพวกไม่มีทางในโลกนี้ มันมาลีกปนไม่จริงมันกูกันยิ่งกับใจอ่ะมาไม่ กูก็เป็นยิ่งมาลงเลยแต่กูไปกรุงเทพกูไปเย็บสิ เฮ้ยเลือดกูเย็บแล้วกู แปบใส่ไว้ทางนั้น ป้ากูตายตัวเด็ด เนี่ยปลำมันนักหน้าเนี่ยพวกคนเลยพอเจ็บไปแต่นอนแต่ร่วนเวียวเวียวรองนอนกัดควันมัดผมเองอยู่ จอบนักหน้า เฮ้ย เฮ้ เปลี่ยนก็ จะด่าว่าจะประนามอะไรอะไรก็ยอมหรอก โอ้ยอย่าทรมานแม่เลยลูก โอ้ย เจ็บ จะน้อยดูจริง จะปนในใจโอ้ ไม่รู้ทำเพื่อกู เฮ้ย ไม่ช่วยได้แล้ว เนี่ยมึงช่วยปลื้อแค่แบ่งนะครับ ก็ให้เวลาชั่วโมงนะครับแค่แบ่งกันนะครับแค่แบ่งเร็วๆแค่เพื่อแค่แบ่งเร็วๆไม่รู้ เพื่อนกูเนี่ยแต่ว่าปวดกันเลยเพื่อนคอยตะ ไม่เกิน5 นาที นั่งยองควันไม่ตันตึงดินไม่ปรูดต้องเดินเลย ไม่ปักเก็ตปักลางมันปิดกันนั่นกับมึงไงปลีเด้อ ของมึงไม่ใหญ่โกรธ กูตีบเดียวกัน โอ้เลยพูดเดี๋ยวตีบตีบหลังกูมาตีนน่ะ พระตราวันมาบันดาล ประทานให้ นาง สวรรค์มันบันดาลใหญ่หน้าพระตาไร แต่รอดพ้นจากความตาย หน้าเธอในนักหน้า เจ็ดราครีพอดี ที่สั่งมาและทูดกอด ตารกก็ปลอดภัย นอก็ปลอดภัย พระเทวดาสั่งไว้7 วันเธอรอด ทารกแม่ เสมือนมีแม่ทานพยาบาล ชีวิตทั้งสองปลอดภัยแล้ว โอ้ยโอ้ มา ใจเว้ย ลาง หลอกมั่งใจดื้อมั่งไม่ระตัดไม่อย่างนั้นไม่มีตก เอ้เนี่ยมันหัวแกนะเหลือเนี่ยมันกับปุ่งวัว ไม่ร้องเลยวะเอ้บ้าไม่ร้องไอ้ร้องไอ้เอ้ ร้อง ร้องร้องอ๋อ ไม่ร้องอะไรไหม เปลี่ยนปูดซีดปิดปูดซา เมื่อเธอเปลี่ยนปูดซีดปิดปูดซาออกมาไกล เธอมองเห็นเป็นผู้ชาย เยอะๆเธอนึกไงสงสาร เมื่อทางนี้นะเธอมาไม่เจอนาน อ๋อกูมาหน่อยหนู ลูกจะอยู่กับใคร พ่อของเธอก็ไม่ นู่นแดง
ลูกรัก แม่จะจากเธอแล้วจะอยู่กับใครลูกนะ พ่อเธอเป็นใครอยู่ที่ไหนล่ะ แม่ไม่รู้หรอก เธอเกิดมาไม่พบพ่อไม่รู้จักแม่แดงคนดีของแม่
น้องเลยครับ
ค่ะ
วันนี้ว่ากับยายเด็กมีผมน้อยครับ นี่ผมมีแว่นวงกับเจอน้ำรักคุณเรียบร้อยกับเจงสุวรรณครับ
เจงชวน
วันไหนวันไหนรู้ ถูกเรื่องแล้วมั้งกัน
แล้วทำยังไงนะ
แต่ถึงเราได้ไว้ตักเส้นกับผู้แกโคเด็กไว้ ก็แว่นวงนี้แควนด้วยกันกับ พอมันใหญ่ขึ้นถึงกับมันได้ใจนำรักคุณผมกับ ก็มันนึกว่าผมพอครับ
แล้วนายไม่เป็นพ่อเด็ก
สมมตินะครับว่ายายเด็กไปผมดอยเห็นดูกันนะ ทีหลังมันได้แต่ซื้อมาพอเตียงมา เนี่ยสมมติติดนะ เฮ้ยมีแต่มันกุ้นใจอะ เรือ
แดงลูกรัก จะจากเธอแล้ว อยู่กับใครนะเธอนะ แม่เธอ ไม่มีเวลา จะเลี้ยงดูลูกหรอก ยังไม่กี่นาทีต้องจากเธอแล้ว ดื่มนมลูกนะ ดื่มนมเธอ
ตรงไร
คะ
หลอกเรือเด็กดูนมมันนั้นต้องรอให้ทุกรู้ครับ
เลยไม่กล้าหรอก
ผมไม่ควรที่จะให้กับนั่นนะกันเราตายกันเร็ว แต่ธรรมดาผู้หญิงที่มีลูกมีผัวแล้วต้องเปิดกับไม่ควรที่จะปิด ถึงปิดก็เขารู้กับอะไรลูกเร็วผัวเร็ว ทีนี้ผมพูดนี่ไม่เห็นแก่ตัวเราเพื่ออนาคตเด็กหรอก โลกตอนตั้มมันนั้นใหญ่ไหมครับน้องไรครับ ถ้าหากว่านางน้องผู้เป็นแม่เพลอ เสื้อลงมาปิดจมูกเด็ก ถ้าเราหายใจไม่ทันตายได้ครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
โอ้ พอแล้วเหรอ
วันนั้นแหละกลางนู้นหลอกกันนะครับ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวครับทำไมไม่เกี่ยวเกี่ยว พอตารกดูต่างนี้อย่ามากับต่างนู้นน้ำนมมันปราณออกมา เมื่อน้ำนมปราณนะครับมาทุกติดเสื้อเปียก ติดเสื้อน้องไรรู้ไหมว่ามีอะไรติดอยู่ติดเสื้อนั่นคือคุณหลองครับ ที่นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเชื้อโรคมากับอากาศมากับคุณละอองครับ ปะกอติดเชื้อเรามองมาไรเมน มาทุกน้ำนมเปียกๆคือโรคมันจะจืนตัวครับแต่ลงมาเกาะที่ว่านม ที่นี่ในฐานะเราที่ผู้เป็นแม่ด้วยความรักลูก ก่อนที่ให้ลูกดูดนมไม่เจ็ดไม่ล้าง ให้ลูกดูดลงไปเลย เราที่ดูดนั้นกับไม่จ่ายเราดูดน้ำนมกับดูดตัวเชื้อโรคลงไปกันครับ นั่นแหละนายแพทย์บอกว่าเป็นพ่อเกิดแรงต้านขโมยครับ
จริงเหรอ
ครับ
พอแล้วเหรอ
ปนั้นแหละเข้าจังนะ
บ้า
กำลังรอดเล่นนมเน็กโอ้ไหลเห็นกูเลย แต่แล้วกินก็บอกเอ้ย เขาปิดกันนักหน้าป้าก็ยามน้ำมัน เขาเยี่ยวไปนี่ใช่ไหมคนเดิน8 กิโลก็ไม่อ่านหนังแล้ว เขาไอ้ก็ พอได้พวกเขาวันไม่ตืด มันนกยามันยันปราง ไม่ปิดแล้ว คนยิ่งเราเสียอย่างปนั้น ไม่มีหลักปฏิบัติ คนยิ่งถ้าปฏิบัติสามีเมื่อครั้งแรกแต่งงานไม่เลยโอ้คว้าเหลือพวกไม่อยากตุ่มเลยอยู่กันขอ กาด อยู่กันนุ่มแล้ว ไม่ค่อยนกคุ้ม เงินไม่แรกแต่งงานไม่คนยิ่งเมียมึงเมียกูกับมึงนึกเลยมันไกลๆกันแล้ว ป้าปูนอน แล้วตีนอนอ๋อ ม่อนสะอาด ยกขึ้นจากนอนเจ้าวันนี้ปั้นไปเลยขั้นน้ำดูแลตู้ควันยาก่อนเกตปาโมลิฟ บุรีอย่างดีๆจัดหมายตามอี อาบน้ำเล็ดหนังดูดควันขมง พอได้รู้ก็ตะคนตืด ที่นอนก็ไม่ป่วยนอนเลย ม่อนแต่ละหน่วยห้าเลือดเป็นนอนเลย แล้วที่นอนมันที่นอนอย่างแรกมันมิ่นเอ้า ฟันไปห้าครั้งหลังเมียแล้วก็ปาตุ้งฮักดังโป้ง แม่ปาตุ้งไก่กันดังโป้ง อ๋อนี่จะอำนาจไม่ถูกร้านะ ที่กินอยู่กันเว้ยนะแต่เดี๋ยวกันต้องทราบหรอพวก พอได้รู้ก็ตะคนสองคนเถิด ผู้กับโมกับเด็กจ้าแต่ชั่วนะ พวกมากับผู้กินเองนะ รักตรงไหนลงอ่ะคนยิ่งเราฮันเขาดูยักว่าเขาเรียกว่าสันเน่ปลายจาวักไม่มีได้เลย เรือ เหลวไม่ใช่วันตัวเรียบร้อยเลยทำเลยแล้ว พอได้รู้ก็ตึ้งเลยเตือนไหนก็ไม่ใช่เตือนหนอก็มาไม่ เดินตามกลางบ้านหนุ่มตีหน้าอกต้องมันปวดวัด มันน่าสนีฮะที่ตรงไหน แกสนีฮะ ต้องเอาตัวอย่างสิวะ ก็ไม่นี่ลูกจะเดินตายหาเลย ลอยอายุยานอยู่ทำไมอ่ะชีดโอมูลเด็กก็ตึงก็ที่ว่า พอเรา เมื่อวันเราเว้นลุยเขาไปอุเทกัน เขาไปชีดนมมันเด็กกัน เมื่อที่คือลงบางๆอะไรก็ไปเย็บเขาเฮ้ยพ่อ แก มึงเล่นอะไรกันปลีดนะ
ลูกรักมีนานแล้วจะจากเธอหรอก
เด็กนี่กูเล่มพิษประหลาด นี่เกิดมาไม่กี่นาทีวิ่งแล้วคลานแล้วยิ้มแล้ว ดับการุณแล้ว กูเที่ยว เนี่ยไหมเอ้ย เมื่อลืมมาตรงนี้นะนครเบญจทิศเนี่ยเขาตัดตีก้าคน ตีก้าคนเขาเรียกว่าเปลวที่ไหนมีเปลวที่นั่นมีพี่ เฮ้ย เที่ยว โอ้มันนั่นแหละเที่ยวเลยอ่ะ ยังหัวพี่เอ้ย เละตั้ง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  เละตั้งกับพี่ทุกๆเจ็ดไหมนั่น พี่แม่แล้วกูว่าพี่แม่หน้าไม้ดูหน่อยพี่นี่วะ มึงนึกถึงสภาพความเป็นจริงดีว่าถ้าเด็ก ก็อย่างดื้อ พี่นี่โดนนี่25 นาทีนี้ที่ผ่านมา มองเสียตาหน้าแม่ป่า กูมาลาเตอมองไว้ วิ่งได้กลานได้ยังไม่ปลายตาน เมื่อกูมารกำเริบ เธอจะเติบโตใหญ่ ลง30 นาทีนี้ที่ผ่านมาไว้ พอนะเติบโตใหญ่ ขึ้นมาตามไม่ได้ มันแล้ว โอ้ ใครล่ะแม่ พี่ต้องตกใจหรอกผมลูกแม่ ผมชื่อพร ลูกพ่อศักดิ์แม่ไร ลูกริเตนประหลาด มีท้องของแม่เพียง7 วันคลอดออกมา30 นาทีโตเท่าพ่อตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอก จริงแม่ครับ เธอเหรอครับชื่ออะไรล่ะ ผมชื่อพรครับอุดมพรลูกพ่ออุดมศักดิ์แม่ ทำไมเธอโต คนเหนือคนแม่ครับ แล้วบอกคนของแม่กลับมาก่อนนะ ไม่ต้องห่วงครับ ท่านใช่ใหญ่จริงกับคุณใส่ฟังหน้านั่น ใช่ใหญ่จริงกัน ให้ใจออกตอมใจมันนี่ กูตื้อว่าอย่าว่าตัวอื่นมันจะไม่เห็นกับพี่ตานู้ กูควังหน้าเลยเห็นกับเปรย์เลย มันยืนโกงโกงต๊อกอยู่บนนั้นมันจัดมาแต่ลั่งตายได้ยัน จัดกระตู้ไก่โฮกแล้วกูเตรียมพร้อมแล้วกูใส่กระจับอยู่แล้ว ไอ้ไรกระจับไรอะมือกูย่ำอยู่นี่ จัดกระตุ้นลังมือทุกกระจับตอนแล้ว กูจะลาดโอ้ หนูน้อยไม่ได้ก่อนค่ะ น้องไรครับ ปีบากคน คนนะ ไม่ใช่ปีหรอก กูน้องไรไม่เล่นกูไม่เล่นกัน ไอ้เจ๊กับใจปลีดมั้ง โอ้ แม่เอ้ยรู้ว่าแกตายอยู่ มาได้เรา รู้จักผมเหรอ เราเล่ลุยแล้วเขา เล่ที่ไหนอ่ะ ไอ้ นี่ เมื่อเขามาโชว์ตัวเมื่อเขา ได้เรื่องเพลงเขาใจไหม น้องถ้าได้เรื่องเพลงเขาใจ กูกับใครอ่ะไอ้ได้กระจ้างไงน้อง แล้วผมใครอ่ะ แต่เขาไม่ใจทอดอ่ะพงเหรอ พงไหนอ่ะโอ้ ปิ๊กให้กูไป คุณนึกว่าทอดอ่ะพง ผมอุดมพร แต่ไกลกันกันนั้นพงกับพร มีพิษแดงเรา ลูกใครอ่ะลูกแม่เลยพ่อซัก ว่า เห็นเกิดเดียว ก็โตเดี๋ยวนี้หรอก คนเหนือคนก็แล้วกันรู้ว่า มานี่เจ๋ง เอง มึงต้อนกำลังมานี่จะเพื่อน ไอ้หนุ่ยพูดเหมือนเปลนต้อนกำลัง ต้นต้านตับไปรบพี่ ไปอันแรกกูไปเรียนไอ้ใจต้นกำลังมาในสภาพเรียบร้อย โอ้ยหนุ่ย มันจะไม่วิ่งลาว เฮ้ย ใช่ยัง เพราะว่าพี่แสดงอาการผิดปกติมึงไม่ต้องบอกว่าพี่นะมึงคิดเก๋น้อยๆแล้วนุ่มเลยอย่านู่นเลย มึงเจือแต่กูดูได้เลยว่าด้วนจ้ะ ไอ้ ทำไมไม่กล้ามองผมเรื่องอะไรครับกลัวทำไมล่ะ ผมก็คนธรรมดาธรรมดาก็ไม่ใช่ผีหรอก นั่นแหละ มันน่าต้องใช้ดิ หยุดก่อนหยุดก่อน อะไรอะไรหยุดก่อนไปไปไป มานี่มานี่ไปไปไป มานี่ก็โจด แกร่วมแกอบ หยุดก่อนไปไปมาข้างพี่เลยเรา เฮ้ย กูปิดเดี๋ยวกูปิดเนี่ย ผิดเรือ แต่มึงตั้งว่าถ้าพี่ลอกคิดกันหนู กูคิดมึงไม่ใช่คิดเรื่องพี่เลิกกูคิดให้มึงเล่โอ้ ตั้งวันนี้กันใต้ท่านเลย มันเนี่ยกูไม่ชนกับรถเมล์ อ๋อ สั่งแล้วหน่อยถ้าพี่ลอกคิดกันคิดแล้วมันเล่กับกูโดด นั่นเลยเหมือนนิทานเรื่องคนแต่แรกเรา นิทานได้เลย ตัวคนนั้นมาเลยนั่งมาลุกที่กลอก ตาบอดอู้กันนวกแต่ต้องการเล่นนั่งกับเขากันนั่นเลย บอกแกจอบ ศิลปินประเภทนั้นนั้น ทีนี้แกสร้างเด็กๆไว้แต่ตอนเดียวลุงลาดแต่ว่านั่งล็อกกินกูกันแล้วกูโอ้ยที เคยตั้งเด็กบอกแกหูนวกตาบอด ก็นั่งอยู่บนลูกที่กลอกนั้นทำอยู่นะแหมนั่งไม่ล็อกอ่ะเหมือนนั่งเรือกัวเจ้าเลย เด็กมันลืมคิดนะเด็กกลับกันไม่แล้ว นั่งอยู่แต่ช่วงนะ วันเราตี 8ได้ ก็เด็ก แถวบ้านนั้นในลาดเช้าวันคนไปมาตกสำราญ มาถึงมันจะเรียก เฮ้ยลุงเฮ้ยยกขึ้นได้เดี๋ยวกลอกแกไม่ได้ยินนะแกนั่งยิ้มอยู่นะ เรียกมันกี่การเรียกเขาถึงคิดเลยว่าลุงยกขึ้นได้เดี๋ยวกลอกโอ้เตียนอย่าไปเลยจะแตกอยู่ นี่ลาดเช้าแกยกกลอกกระโดดก็จะไปตรงนั้นบา เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้ดูว่าพันละจิตพิษลักษณะ เฮ้ยจ้อย กลัวเรื่องอะไรครับลุง หนีทำไม โอ้ ไม่แน่ ผีว่าคน วันเล่วันเล่ เล่ลังดิ ทำไม โอ้ กูเดี๋ยวแกว่าผีหลังกลวง กูไม่ใช่เชื่อพ่อมัน ทดสอบ ทดสอบ ของมันนี่มันอยู่กับการทดสอบ มันรู้ผลเลยวะ แน่นดีเว้ย คน นับนิ้วก่อน คันถ้าผีควยมันต้องกินยังไม่กี่นิ้วไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอดเครื่องเลยดิ ควยกินนู่นไปตีนไปแล้วมึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลบ ห้า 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 สี่ ห้า เรียบร้อย เท่าไหร่อะ สี่ ห้า 38 บอลมมากาตูนเนอะ 38 45 เดี๋ยวต่อด้วย ตั้ง 17 พอๆ กันลุง พอทีเถอะ
บ้าต่อบ้า
นาดมันการุณต่อการุณบวกต่อบ้า <laughs> นี่มาเรือไปเรือเขา ฟังผมก่อนลุง ลุงคนดีของแม่ผม ตายเพราะแม่ผม แต่ลุงปลอดภัยเพราะหลาน ผมชื่อพร ลูกพ่อศักดิ์ อยู่ในท้องของแม่เพียง 7 วัน คลอดออกมา 30 นาทีโตเท่าพ่อ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟก็ไม่ไหม้ โอ้ ร้านเข้ากันร้านกู <coughs> แต่ลุงครับ น่าเสียใจหรอก พ่อทำต่อแม่ไม่ยอมรับว่าเป็นเมีย ไม่รับภาระเลี้ยงดูต่อลูกต่อเมีย พ่อ